นารีผล มักกะลีผล เป็นพืชแสนวิเศษที่มีรูปร่างเป็นหญิงงาม และพบได้ตามป่าหิมพานต์ เชื่อกันว่านารีผลจะมีขั้วลูกอยู่ด้านบนศีรษะ รูปร่างของผลสดจะสวยงามคล้ายผู้หญิงที่มีหุ่นดีและมีผิวพรรณสวยงาม ความเชื่อตามตำนานเล่าไว้ว่าเมื่อหลายหมื่นปีก่อน ในครั้งที่พระเวสสันดร พระนางมัทรี และบุตรอีกสองคน คือชาลีกุมาร และกัณหาชินากุมารี ได้ถูกขับไล่ออกจากพระนคร พวกเขาได้เดินทางมาสู่ป่าหิมพานต์ และต่างพยายามบำเพ็ญเพียรอยู่ณที่แห่งนั้น เชื่อกันว่าในป่าหิมพานต์มีสัตว์ป่าร้ายกาจอยู่นับไม่ถ้วน แต่ทว่าสัตว์ป่าทั้งหลายต่างได้รับความเมตตาจากพระเวสสันดรด้วยกันทั้งสิ้น ทำให้สัตว์ป่าทั้งหลายกลายเป็นมิตรและคลายความดุร้ายลง สิ่งมีชีวิตอื่นที่นอกเหนือจากสัตว์ป่า อย่างพวกดาบสฤาษี นักศิษย์วิทยาธร หรือคนธรรพ์ ก็ล้วนแต่อาศัยอยู่ตามปกติทั่วไป อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อพระนางมัทรีผู้มีรูปโฉมงดงาม ได้ออกหาอาหารตามลำพังเพื่อประทังชีวิต พระนางก็ได้ปรากฏกายให้พวกนักศิษย์วิทยาธร รวมถึงฤาษีได้มาพบเจอ